คนที่เล่นเกมไปวันๆอย่างนายกล้าดูถูกแผนงานฉันงั้นเหรอ ฉันขอประกาศว่า ฉันไล่นายออก ออกไปซะ
พ่อได้ยินไหมเขาไล่ผมออกแล้ว โอ้
ผู้จัดการคินผู้ช่วยมารุตแจ้งว่าอีก10 นาทีจะมีประชุมครับ
ฉันไม่ว่างไม่ไป
แต่ผู้ช่วยมารุตย้ำว่าเป็นคำสั่งคุณดาวต้องเข้าร่วมครับ
เฮ้ยโถ่เอ้ย เฮ้ยเข้าใจแล้ว
ครับ
นั่นผู้จัดการคินนี่ ปกติเขาไม่เข้าประชุมไม่ใช่เหรอ
ใครจะไปรู้ล่ะผู้ช่วยมารุตคงจัดการมาน่ะ
ผู้ช่วยมารุตชอบหาเรื่องเขาตลอดรอดูวันนี้เลย
อืม
<laughs>
ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมประชุมครั้งนี้ วันนี้ ผู้ช่วยมารุตจะประกาศแผนงานสำคัญ
ทุกท่านครับ จากที่ผมทุ่มเทมาเป็นเวลา1 เดือนในที่สุดผมก็เขียนกลยุทธ์การตลาดระดับปฏิวัติวงการออกมาได้ตอนนี้ ผมจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังครับ อย่างที่ทุกท่านทราบส่วนแบ่งทางการตลาดของ ST Group นำหน้าคู่แข่งมาโดยตลอด ดังนั้นเราจึงไม่ควรยึดติดกับผลประโยชน์ในระยะสั้นแต่ควรจะทุ่มเทสุดกำลังใช้งบเต็มพิกัดโดยการใช้เงิน400 ล้านซื้อโฆษณาเพื่อครองตลาดไฮเอ็นภายใน3 เดือน หมายความว่ายังไง ผมทุ่มเทมาทั้งเดือนเลยนะ พวกคุณ
ผู้ช่วยมารุต
หากว่าใครมีความเห็นแตกต่างออกไป ก็เชิญพูดมาได้เลย
คุณดาวเชื่อฟังเขาขนาดนั้นใครจะกล้าพูดอะไรล่ะ
คราวก่อนฝ่ายวางแผนถามไปไม่กี่คำวันถัดมาโดนไล่ออกเลย
ใช่เลย ผู้จัดการคินนายเอาแต่เล่นเกมตลอดเพราะไม่พอใจแผนงานฉันเหรอ
นั่นไง
เริ่มหาเรื่องแล้ว
เปล่านี่
ไม่ได้ไม่พอใจ หรือไม่ได้ฟังอคิราห้องประชุมไม่ใช่ที่ให้นายมานั่งเล่นเกม ลืมไปเลย นายก็แค่พวกไม่ได้เรื่อง ต่อให้ฟังไป ก็คงไม่เข้าใจ ถามไปก็เสียเวลา
ไหนๆนายก็ถามแล้ว400 ล้านน่ะแทนที่จะซื้อโฆษณาไม่มีประโยชน์เอาไปโปรยจากดาดฟ้าตรงๆเลยไม่ดีกว่าเหรอเป็นกระแสแน่ผลลัพธ์ที่ได้ต้องดีกว่าแผนงานนายแน่ๆ
นายว่าไงนะ
แผนงานของนายน่ะมีแต่ข้อบกพร่องอย่างแรกคือระบุกลุ่มเป้าหมายลูกค้าผิดอีกอย่างคือช่องทางการโฆษณาไม่เหมาะสมสุดท้ายวิธีคำนวณความคุ้มค่าจากการลงทุนผิดพลาดอย่างเห็นได้ชัดใช้เงินลงทุนแบบนี้ต่างอะไรกับโยนทิ้งท่อระบายน้ำอ๋อไม่สิโยนทิ้งน้ำยังได้ยินเสียงสะท้อนแต่นี่เหมือนนายโยนให้บริษัทโฆษณาชัดๆก็มีเหตุผลแหละ
นาย
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
คนที่เล่นเกมไปวันๆอย่างนายกล้าดูถูกแผนงานฉันงั้นเหรอ ฉันขอประกาศว่า ฉันไล่นายออก ออกไปซะ
พ่อได้ยินไหมเขาไล่ผมออกแล้ว
พ่อรู้แล้ว
ไม่ใช่แค่พ่อรู้สิครับพ่อต้องให้ปู่ยอมให้ผมกลับไปสิ ปู่ครับนี่มันยุคไหนแล้วคลุมถุงชนอะไรเล่าอีกอย่างผมกับดารินไม่ได้รู้จักกันไม่ได้รู้สึกอะไรกันสักนิด จะแต่งกันได้ยังไง
ความรู้สึก ค่อยๆสร้างกันได้แกไม่เจอเขาไปเจอตอนนี้ก็ได้นี่ ปู่กับคุณเดชาคุยกันแล้ว ว่าจะให้แกไปทำงานที่ ST Group จะได้ทำความรู้จักกับหนูดารินด้วย
ผมไม่ไป ปู่ครับเรื่องสำคัญอย่างนี้ผมจะตัดสินใจเองผมตัดสินใจ
ไม่ต้องเถียงไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ไป
จะไปไม่ไป ไม่ไปใช่ไหม หมอครับ ผมจะออกแล้วไม่รักษาแล้วหลานอกตัญญูไม่เชื่อฟังอยู่ไปก็ไม่มีความหมาย ผมไม่อยากอยู่แล้วให้ตายไปเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมไปก็ได้โอเคไหม
งั้นรีบไป ไปเดี๋ยวนี้เลย
ครับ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 ปู่พักผ่อนเถอะผมจะไปให้
จำไว้นะ ตอนนี้สิตานนท์กำลังลำบากเราต้องเห็นแก่มิตรภาพช่วยเขาหน่อยเข้าใจไหม
ครับครับครับผมจะช่วยแน่นอน
เดี๋ยวจัดการให้
ครับ ปู่ครับครึ่งปีมานี้ผมแอบทำทุกอย่างช่วยให้ ST Group ที่เกือบล้มละลายเข้าตลาดหุ้นได้อย่างราบรื่นและทำให้ดารินกลายเป็นราชินีวงการธุรกิจของวารินนครเติบโตอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายที่เอาชนะคำพูดหวานๆและการทำเป็นเก่งของมารุตไม่ได้ รีบให้ผมกลับบ้านเถอะครับปู่ บังคับให้ฉันพูดพอฉันพูดก็รับไม่ได้
นาย
ประสาท
อาคิราฉันจะพูดอีกทีนายโดนไล่ออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้
ก็ถ้าปู่ฉันยอมฉันจะไปเอง
ฉันบอกให้ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น ฉันจะเรียกรปภ.
ตามสบาย
อาคิรา ที่นี่คือ ST Group ไม่ใช่บ้านคุณ เกี่ยวอะไรกับปู่คุณด้วย คุณช่วยออกไปเดี๋ยวนี้เลย อย่าให้มันกระทบกับการประชุม
คุณดาว แน่ใจนะว่าจะไล่ผมเนี่ย
ฉันไม่อยากพูด ประโยคเดิมเป็นครั้งที่สอง ช่วยรู้กาลเทศะหน่อย อย่าทำให้ทุกคนต้องลำบากใจ
คุณดาวไม่ต้องเสียเวลาคุยหรอกครับ พูดดีๆทำหูทวนลม อาคิรา นายมาทำงานที่นี่ได้ก็เพราะสัญญาแต่งงานกับคุณดาว เจ้าอวดดีอะไรนักหนา ก็แค่แมงดา คุณดาวก็ไล่แล้วยังหน้าด้านอยู่ทำไมอีก รีบออกไปให้พ้น ไม่งั้น
ไม่งั้นอะไร
อาคิรา แกทำนาฬิกาฉันพัง รู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่4 ล้านเลยนะ
ก็นายทรงตัวไม่ดีเองนี่
อาคิราทำเกินไปแล้วนะ ก่อกวนการประชุม แล้วยังทำลายทรัพย์สินคนอื่นอีก ในฐานะประธานของ ST Group ขอแจ้งให้ทราบว่า คุณถูกไล่ออก เก็บของแล้วออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้
คุณดาวเขาทำนาฬิกาผมพังนี่ของขวัญวันเกิดที่คุณให้ผมนะครับวันนี้เขาต้องชดใช้ อาคิรา วันนี้ ถ้านายไม่ชดใช้ฉันมาฉันจะทำให้นายติดคุกแน่
ได้ ฉันจ่าย4 ล้านใช่ไหม
ไม่ใช่4 ล้าน 40 ล้าน
มิจฉาชีพปะเนี่ย
<laughs> นาฬิกาเรือนนี้เป็นของขวัญวันเกิดที่คุณดาวให้ฉันมันเป็นของที่ประเมินค่าไม่ได้ ฉันให้นายจ่ายแค่40 ล้านถือว่านายได้เปรียบแล้วนะ ถ้าไม่ยอมจ่ายก็ให้ทุกคนช่วยตัดสินก็ได้
นั่นสิของขวัญจากคุณดาวจะตีค่าเป็นเงินได้ยังไง ผู้จัดการชินยอมไปเถอะครับ
ทำของเขาพังก็ต้องชดใช้ก็ถูกต้องแล้วแต่ดูจากเงินเดือนผู้จัดการคินต้องชดใช้ไปจนเกษียณแน่
ยืนนิ่งอยู่ทำไม รีบจ่ายเงินมาสิ แน่นอนว่าถ้าไม่มีปัญญาจ่าย ก็คุกเข่า แล้วคำนับขอโทษฉันอาจจะลดให้นิดหน่อย คู่มั่นคุณดาวแล้วจะยังไงฉันรังแกนายขนาดนี้เธอยังไม่สนใจด้วยซ้ำไอ้ขี้แพ้เอ้ย
40 ล้าน ราคาคงที่แล้วนะ
หมายความว่าไง
เอาเงินสด 40 ล้านมาที่ห้องประชุมของ ST Group ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ทันที
<laughs> อาคิราก็แค่แมงดาจะสร้างภาพอะไรนักหนาพูดลอยๆใครเขาจะให้เงิน40 ล้านคิดว่าตัวเองเป็นใครทำเป็นวางท่านั่นนะสิพูดลอยๆใครก็
ใช่ใช่ใช่
จะไปเอาจากไหน
ทำได้ ฉันยังทำได้เลย
อาคิราพอได้แล้วฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย รีบออกไปได้แล้ว นาฬิกาไม่ต้องชดใช้ก็ได้แต่สัญญาแต่งงานระหว่างเราต้องยกเลิกจากนี้ไปไม่เกี่ยวข้องกันอีก
แน่ใจนะ
อาคิราคุณดาวพูดว่ายังไงยกเลิกสัญญาแต่งงาน มัวยืนบื้ออยู่ทำไมรีบออกไปสิ
ออกไป
กล้าผลักฉันเลยไอ้นี่ วันนี้ นายได้เจ็บตัวแน่
หยุดนะ
ผู้บริหารธนาคารวารินนครนี่
ค่ะ คุณจำลอง
มหาเศรษฐีแบบเขา มาทำอะไรที่ ST Group น่ะ
ไม่รู้สิหรือมาคุยกับ ST Group เรื่องของกู้พันล้านเนี่ยไม่หรอกมั้งเงินแค่นี้ต้องให้คุณจำลองมาเองเลยเหรอ คุณอาคิราเงิน40 ล้านที่คุณต้องการครับเปิดเลย
อะไรนะ
โอ้อะไรเนี่ย
คุณจำลองเอาเงินมาให้ด้วยตัวเองจะเป็นไปได้ยังไง
อย่าว่าแต่คุณดาวเลยต่อให้เป็นท่านประธานใหญ่เขายังไม่ดูแลขนาดนี้ราเป็นใครกันแน่
เนี่ย ลำบากคุณแล้ว
คุณจำลองเรื่องเล็กแค่นี้คุณไม่เห็นต้องมาเองเลยค่ะ
นั่นสิครับ
คุณปู่ฉันอยากเชิญคุณไปทานข้าวตั้งนานแล้ว
คุณคินหากต้องการอะไรอีกเชิญสั่งมาได้เลยครับ
คุณไปได้แล้ว
ครับผม ST Group ประชุมกันต้องยกเก้าอี้ด้วยเหรอ เละเทะจริง
ผม
ๆบริษัทไร้ระเบียบแบบนี้เงินกู้พันล้านที่เคยอนุมัติให้อย่าเพิ่งปล่อยไปละพิจารณาเพิ่มอีกหน่อย
ครับผม
คุณจำลอง
คุณจำลองคุณจำลอง
เหลือเชื่อเลยอ่ะก็นั่นนะสิ
แผนการตลาด 400 ล้านของผู้ช่วยมารุตต้องใช้เงินกู้ก้อนนี้ตอนนี้ไม่มีเงินแล้วจะทำอะไรได้อีก
เขาเป็นใครกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะไม่ได้ทำแล้วมั้ง
อาคิราเป็นเพราะนายเลยไปบอกให้คุณจำลองอนุมัติเงินกู้เดี๋ยวนี้ไม่งั้น
นายทำคุณจำลองไม่พอใจเองเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยอีกอย่าง40 ล้านไม่ขาดสักบาท
นาย
ตอนนี้ นาฬิกานายเป็นของฉันแล้ว
นาย ได้รปภ.เก็บเงินไป
ฉันชดใช้นาฬิกาแล้วตอนนี้ถึงตานายต้องชดใช้มือถือฉัน
<laughs> แค่มือถือโง่ๆจะสักเท่าไหร่กัน
ไม่ค่อยแพงหรอก ก็แค่500 ล้านน่ะ
<laughs> อาคิรา500 ล้านเหรอหิวเงินจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไงหิวเงินจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
ใช่
อะไรกันเนี่ย
มาจากเอสหรือไง
นั่นน่ะสิเป็นบ้าใส่จำแล้ว
ผู้จัดการคินคุณคงไม่ได้ถูกกาแฟลวกจนเบลอไปแล้วหรอกนะ
ราคาจริงอ่ะ ไม่ถึงเสี้ยว500 ล้านด้วยซ้ำมั้งผู้จัดการคินตามกฎหมายเนี่ยทำของเสียหายชดใช้ราคาเดิมนี่เรียกตบทรัพย์แล้วผิดกฎหมายนะ
ตบทรัพย์ผม40 ล้านถูกกฎหมายเหรอ
นี่คุณ
เมื่อกี้ไปอยู่ไหนมาล่ะโผล่หน้ามาก็เลียแข้งเลียขาเชียว
พอแล้วอาคิรามัวแต่โม้มาสนุกหรือไง แค่สตาร์เทคห่วยๆกล้าเรียก500 ล้าน จะตั้งตัวหรือไงที่คุณมารุตพูดก็มีเหตุผลนะ
อะไรกันเนี่ย นั่นสินะใช่
ใช่นะ
สตาร์เทครุ่นธรรมดาไม่ได้ราคานี้ก็จริงแต่ของฉันไม่ใช่
<laughs> หรือว่า มือถือนายมันเลี่ยมทองแต่ก็คงไม่ได้แพง อะไรขนาดนั้นหรอก นายรีบออกไปเถอะ ไม่อย่างนั้น คุณจักรวาล
รองประธานอาวุโสของ StarTech คนใหญ่โตระดับนี้ปกติได้เห็นแค่ตามข่าวเท่านั้นเข้ามาทำอะไรที่ ST Group เนี่ย
เพราะโปรเจกต์พันล้านที่ร่วมมือกับ ST Group ละมั้งสำหรับเราเนี่ยถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่แต่ว่าสำหรับ StarTech ไม่นับเป็นอะไรเลยนะคุณจักรวาลจะมาเองทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณจักรวาลฉันดารินประธานของ ST Group ไม่ทราบว่าคุณมากระทันหันแบบนี้เพราะ
คุณคินทางเราตรวจพบว่ามือถือคุณได้รับแรงกระแทกผิดปกติจนระบบเตือนภัยทำงานกลัวว่าคุณจะมีอันตรายเลยมาตรวจสอบครับ
คุณจักรวาลก็มาเพราะอชิราเหรอ
มือถือติดตั้งระบบเตือนภัยด้วยเหรอแถมคุณจักรวาลยังมาช่วยเหลือเองอีกนี่มันเวอร์ไปแล้วอ่ะ
นี่
คุณคินไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ผมไม่เป็นไร แค่มือถือหล่นนะครับ
เสียหายรุนแรงค่าซ่อมกับค่าเปลี่ยนอะไหล่ ยังต่ำ300 ล้าน
300 ล้าน ค่าซ่อมมือถือแพงขนาดนั้นได้ยังไงเนี่ย
นายสงสัยฉันเหรอ ดูให้ดีๆ นี่เป็นโมเดลสั่งทำทั่วโลกมีไม่กี่เครื่องติดตั้งเทคโนโลยีล้ำที่สุดของ StarTech ล้ำหน้ากว่ารุ่นเรือธงของเราอย่างน้อยๆก็5รุ่น เนื่องจากต้นทุนสูง และยังอยู่ในระยะทดลองเลยเผยแพร่แค่วงในต้นทุนตอนนี้ยังต่ำก็500 ล้าน
500 ล้านเหรอ
นี่คือหนังสือรับรองและสัญญาซื้อขาย ดูเองเถอะ
500 ล้าน มีคนใช้มือถือ500 ล้านได้ยังไง อาคิรา นายเป็นใครกันแน่
นายไม่มีสิทธิ์รู้ ผู้ช่วยมารุต เรามาคุยเรื่องการชดใช้กันดีกว่า
ฉันไม่เชื่อ จะมีมือถือราคา500 ล้านได้ยังไง พวกนายรวมหัวกันมาตบทรัพย์ชัดๆ
คนอย่างจักรวาลรองประธานอาวุโสของสตาร์เทค ตบทรัพย์นาย มีทรัพย์เหรอ
ผม
คุณดาว นี่น่ะเหรอพนักงานของ ST Group ใช้งานคนโง่แบบนี้ทำให้ผมค่อนข้างมีคำถามกับมาตรฐาน ST Group ในตอนนี้ การร่วมงานของเรา ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
อะไรนะ
อะไรนะ คุณจักรวาลผู้ช่วยมารุตเขาแค่ใจร้อนเกินไปเลยพูดไม่คิดค่ะ
ชดใช้มือถือก่อนแล้วค่อยว่ากัน ถ้าคุณไม่ยอมรับราคาที่เสนอไปจะดำเนินการตามกฎหมายก็ได้ทีมกฎหมายของ StarTech 3,865 คนพร้อมให้ความร่วมมือเสมอ
นี่มัน
เป็นเรื่องแล้วเนี่ย
ใครๆก็รู้ทีมกฎหมาย
ทำไงดีเนี่ย
StarTech ชนะตลอด
อย่าว่าแต่ผู้ช่วยมารุตเลยต่อยกไปทั้ง ST Group ยังทำให้สะเทือนไม่ได้ด้วยซ้ำผู้ช่วยมารุตนี่โชคร้ายมากเลยนะ
คุณดาว ช่วยผมด้วย
คุณจักรวาลคือว่า ST Group จะรับผิดชอบยอดเงินที่ผู้ช่วยมารุตต้องชดใช้ได้ไหมคะ
ผมแค่เอาหลักฐานมายืนยัน ส่วนเรื่องการชดใช้ ต้องคุยกับเขาครับ
ภายใน3 วัน เงินชดเชยต้องเข้าบัญชีผม
ตกลง
คุณคิน ดิวได้แล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ๊ะคุณจักรวาลเรื่องการร่วมงานของเรา
คุณดาวจัดการให้เรียบร้อยก่อนค่อยมาคุยเถอะครับตามมาตรฐานสตาร์เทคไม่ร่วมงาน กับมือสมัครเล่น ขอตัว
คุณ
คุณดาวดีกับผู้ช่วยมารุตจริงๆนะเงินชดเชย500 ล้านช่วยรับผิดชอบง่ายๆแบบนี้เลยแต่ว่า พ่อกับปู่คุณ จะยอมเหรอ
หุบปาก พวกท่านจะเห็นด้วยหรือเปล่านายเกี่ยวอะไรด้วยไม่ใช่เรื่องที่ต้องมายุ่ง
ใช่แล้วอาคิราฉันรับรองว่าเงินชดเชยจะเข้าบัญชีคุณภายใน3 วัน แต่มีเงื่อนไขสัญญาแต่งงานของเราต้องถูกยกเลิก ตอนนี้คุณถูกไล่ออกแล้ว
ได้ยินหรือยังไอ้ขยะที่ถูกไล่ออกไม่รีบไสหัวไปอีก
ไปเหรอ ทำเงินกู้ที่ดีลพันล้านหลุดมือตกลงใครกันแน่ ที่ควรไสหัวไป ดูท่า ต้องให้คุณเดชามาช่วยตัดสินแล้ว
นาย แมงดาอย่างนาย มีสิทธิ์อะไรไปรบกวนพวกท่าน
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม